มาเย็ดคอคักแถวใหญ่คักแท้น้องจะพาใจอื่นเข้าห้อง ห้องกะห้องเฮาสีเศร้า
กินแล้วสิ่งเต้นใส่เสียงเพลงมันบ่สิ่งชีวิตที่มวนกันกับสิ้น พี่รินเดิมไหมเราขาวพี่รินเดิมไหมเราขาวหนุ่มๆสาวๆคุณชอบอะไร
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องไทสารคามพาเพลินก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับมาพูดถึงไฟล้างตาซานเล้าบันเทิงศิลป์ EP ที่ 6 นะครับกลับมาตามคำเรียกร้องนะครับปรับรูปแบบการแสดงใหม่ใหญ่กว่าเดิมและก็พระเอกบู๊ทนะครับพร้อมทีมงานก็ขอโอกาส ทุกท่านนะครับขอโอกาสจากแฟนคลับ FC นะครับขอล้างตาใน EP ที่ 6 ที่จะถึงนี้นะครับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ยังอยู่ครบเพิ่มเติมเข้ามาอีกมากมายนะครับปรับ EP 6 นะครับไฟล้างตาบัตรราคา 100 บาทนะครับในวันที่ 11 ตุลาซึ่งวันนี้แอดมินจะนำบรรยากาศการขายบัตรของพระเอกบู๊ทจักรพันธ์นะครับพร้อมทีมงานที่ไลฟ์สดนะครับขายบัตรซานเล้าบันเทิงศิลป์ EP ที่ 6 ในวันที่ 11 ตุลานี้นะครับแฟนคลับ FC ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคู่จิ้นนราบู๊ท
11เด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่11นะครับผู้ใดอยากเหมาบัตรมือนี้มาขายบัตรเด้นะครับมาขายบัตรผู้ใดอยากเหมาบัตรในทีมงานศิลปินเฮานะครับอยากเหมาบัตรแจกนะครับเป็นผู้สนับสนุนร่วมนะครับสามารถเหมาบัตรได้พิมพ์มาได้เลยแอดมินกำลังรอดูอยู่นะครับว่า
เอาเสียงยังไงเด้อ
เรามาผู้หญิงนอกินเหล้า หากมา เว้ากะมวน เสียงกะมวน วาดกะของยำเมียนน้องที่นางเมา ขอโทษเด้อน้องเจ้า เมาน้ำเนเด้อตาหวาน ขอรับประทานรวมวง ดังประสงค์ ในใจ ที่อาย ว่าเป็นทหาร
เอาฟ้อนได้ฟ้อนพี่น้องครับทั้งบ้านฟ้อนได้ฟ้อน
มวนตาเฮาพี่น้องวันนี้มวนตาเฮา ซื้อบัตรจองตั๋วไว้นะครับ วันที่11จัดเต็มแน่นอนนะครับให้โอกาสทีมงานซะเราได้แก้ตัวในเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเรนางผมมักคนผู้หญิงกินเหล้ายำเมามาสายตาสอดส่องงามไหลเด้คนสวยนางน้องผู้ตาจ้องสมแนงเหลียวเบิ่งแก้มนวลนางจันเพ็ญใจที่มาผมเห็นนี่ถือว่าเป็นบุญอายใช่ขอเบาใช่ขอเบาสิขอเมาน้ำแน่ใจมักไหลแต่สิกินเหล้าหอมยิงกินแล้วสิ่งเต้นใส่เสียงเพลงมันบ่สิ่งชีวิตสิมวนกันจำสิ้น พี่รินดื่มไหมเหล้าขาวพี่รินดื่มไหมเหล้าขาวหนุ่มๆสาวๆคุณชอบอะไร เบียร์สิงห์เบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณชอบอะไรขอให้คุณบอกมา โซดาหรือว่าเรานอกขอเชิญจิบจอกกินเหล้าบางๆดื่มเถิดรินเถิดน้องนางวันนี้โอกาสบ้างเราได้มาพบกัน อันว่าพี่สาวผู้ดีกินแน่ใช่ไหมไรแต่เสียน้องมักเมา ผมหลงรักคุณนะผู้หญิงชอบเมาคอยกับเบาเบาดื่มเหล้าวันนั้นสองคน ใครจะว่า ให้คนสวยหน้ามน เราไม่สนสองคนเอามามวน ไผบ้าน้องคนเกเร ดื่มเหล้าเมาเสพพาเปลมทวน อายนี้สิคอยรับสวนไม่ให้เนื้อนวลล้มลง พื้นดิน
นิสัยบ่ดีหาบัตรครับผม
เดี๋ยวจัดให้ครับ ไผสีเบาเห็นน้องเมาไอ้บ่ในใช้สิคอมักน้องสิคอมันแต่งงานบ่ต้องย่านใช้สิมันดูแลใจบ่แม่เด้อได้เสียเขาหัวฟ้า สายตามองพิศวาส ธรรมชาติคนเราเกิดมาสุดวิสัยชีวิตชะตาแต่ผมนี่น่าชอบหาเมียขี้เมาเช้ากักเย็นก็กักจังแม่นกัก40 ดีกรีผัวเมาเมียเมาสนุกดีมันเป็นความสุขีเพราะจิตใจตรงกัน อันกินเหล้าเมาไม้มวนกินเท่าไรมวนไม่กินหน่อยใจลงดื่มสะกงย้ำมวนสังสรรค์ดื่มสะกงย้ำมวนสังสรรค์เก๋แจ้งว่าตรงกันสีนังเมาจะลืมแก่ นั่งเมา จะลืมแก่ ขอบคุณพี่ทันตนาครับ10 บาทครับผ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ม ผู้ใดที่มอบบัตรเข้ามาให้เฮาแล้วหน้าเฟซหน้าไลน์นะครับพี่น้องทักเข้าไปในขอความเพจน้ำเลยเด้อนะครับผม แอดมินอ่านทุกคนนะพี่น้องครับ
อยากได้ยัง
อีเทานี่
บักเท่า ให้ เหลี่ยมทั้งแขนทั้งคอ
มือถือรุ่นใหม่
เงินทองให้ใส่เต็มคอ
เงิน สวัสดี700ท่านครับ
ยังแอบมีหนุ่มรูปหล่อมานอนเคียคอ
ฝากแฟนคลับ FC ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับซานเล้าไฟล้างตา EP ที่ 6 ในวันที่ 11 ตุลาที่จะถึงนี้นะครับพบกับคู่จิ้น นราบู๊ทนะครับใหม่พัชรี ทุกคนนะครับพร้อมที่จะล้างตาให้กับแฟนคลับ FC ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับในวันที่ 11 ตุลาบัตร 100 บาท แฟนคลับ FC นะครับก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะครับพูดคุยกันเข้ามาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ